ข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดในประเทศไทย มีกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลายอาศัยอยู่ นอกจากนี้ ยังมีผู้ที่ด้อยโอกาสอีกเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่มีฐานะที่ยากจน ขาดโอกาส และสิทธิทางสถานะทางสังคม รวมถึงด้านการศึกษา ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะทำให้เด็กและเยาวชนสามารถพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ ความสามารถ ช่วยเหลือตนเองได้ และนำความรู้ความสามารถนั้นไปใช้ในการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติ ดังนั้นการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม นั่นก็คือการให้เยาวชนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง มีรายได้ระหว่างเรียน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระให้แก่ครอบครัว และสอดคล้องกับแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ที่เน้นให้ทุกคนดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญา และความรอบคอบ เพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และกว้างขวาง ทางด้านวัตถุสังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดี โรงเรียนพัฒนาวิชาชีพคุณความดี ยินดีต้อนรับทุกท่าน โรงเรียนพัฒนาวิชาชีพคุณความดี เกิดขึ้นจากศาสนาจารย์ดร.สตีเฟน ไซฟงลี ซึ่งเป็นชาวแคนาดา ท่านมีความเชื่อต่อคำสั่งสอนของคริสตศาสนาอย่างเคร่งครัด เมื่อท่านได้ประสบความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิตของท่าน ท่านและครอบครัวจึงมีภาระใจในการเป็นผู้ให้โอกาสพัฒนาชีวิตแก่ผู้ที่ด้อยโอกาส การได้พบเห็นความยากจนและการอยู่อย่างยากลำบากของเด็กและเยาวชนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่อาศัยตามแนวตะเข็บชายแดน และในประเทศที่มีเขตติดต่อกับจังหวัดเชียงราย ดร.ลีจึงได้หาพื้นที่เพื่อใช้เป็นสถานที่อบรมและเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน ในการศึกษาพระธรรมและจริยธรรมตามแนวทางวิถีคริสต์ เพื่อให้เด็กและเยาวชน ได้พัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยธรรมบัญญัติ และได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นโดยใช้นามว่า มูลนิธิคุณความดี พันธกิจของมูลนิธิคุณความดี ในรูปแบบโรงเรียนพระคริสตธรรม ที่ได้ดำเนินการภายใต้กำกับดูแลของคณะกรรมการมูลนิธิคุณความดี โดยดร.ลีซึ่งรับตำแหน่งเป็นประธานของมูลนิธิ ได้ตระหนักถึงเด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาและขาดความรู้ในการไปประกอบอาชีพ ซึ่งต่อไปเด็กและเยาวชนเหล่านี้ จะเป็นกำลังสำคัญของครอบครัว ดังนั้นพวกเขาควรมีความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเอง โดยเฉพาะการมีอาชีพที่สุจริต ดังนั้นจึงได้ดำเนินการจัดหาสถานที่เพื่อใช้เป็นโรงเรียนฝึกวิชาชีพสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์ และเมื่อมีการจัดหาสถานที่สำหรับจัดตั้งเป็นโรงเรียนฝึกอาชีพได้แล้ว ทางคณะกรรมการมูลนิธิคุณความดีได้มีความเห็นชอบให้ใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนพัฒนาวิชาชีพคุณความดี และให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารโรงเรียนแห่งนี้โดยเฉพาะ และได้ดำเนินการขออนุญาตก่อตั้งโรงเรียนให้ถูกต้องตามระเบียบของราชการในรูปแบบของโรงเรียนเอกชนนอกระบบ โดยมีคณะกรรมการบริหารโรงเรียนดังต่อไปนี้ ดร.สตีเฟน ไซฟงหลี่ ประธานกรรมการ นายอภิศักดิ์ ก้องกังวานโชค รองประธานกรรมการ ดร.ประพันธ์ ทัศนียากร ผู้ทรงคุณวุฒิและกรรมการ นายโซวันโล ผู้ทรงคุณวุฒิและกรรมการ นางสุรีพร ทัศนียากร ผู้ทรงคุณวุฒิและกรรมการ นายพัฒนาวงศ์วิชิต กรรมการ นางนารี ธัญรัตน์ กรรมการ และ นางวันเพ็ญ นำทาน กรรมการและเลขานุการ นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารภายในสถานศึกษาดังต่อไปนี้ ดร.ประพันธ์ ทัศนียากร ผู้แทนรับใบอนุญาตและประธานกรรมการ นางนารี ธัญรัตน์ รองประธานกรรมการ นางสุรีพร ทัศนียากร กรรมการ นายเอกชัย แซ่เฉิน กรรมการ และ นางวันเพ็ญ นำทาน ผู้บริหารกรรมการและเลขานุการ นอกจากนี้ทางคณะกรรมการบริหารยังได้จัดให้มีบุคลากรฝ่ายต่างๆที่มีความรู้ความสามารถเข้ามามีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อที่จะทำให้การดำเนินงานของโรงเรียน โดยทีมผู้บริหารของโรงเรียนจะเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ การให้ความช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำ รวมถึงการตรวจสอบผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผลการดำเนินงานของแต่ละฝ่ายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อโรงเรียน ครู บุคลากร นักศึกษา ตลอดถึงผู้ปกครองนักศึกษา โรงเรียนพัฒนาวิชาชีพคุณความดี เป็นโรงเรียนในรูปแบบของโรงเรียนเอกชนนอกระบบ ประเภทวิชาชีพ ภายใต้การดูแลของมูลนิธิคุณความดี โรงเรียนพัฒนาวิชาชีพคุณความดี ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านป่าสักขวาง เลขที่ 218 หมู่ที่ 3 ตำบลแม่ไร่ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย สังกัดกระทรวงศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย ในด้านของวิสัยทัศน์ ทางโรงเรียนพัฒนาวิชาชีพคุณความดี จัดการศึกษาให้ผู้เรียนที่ด้อยโอกาส ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และความเสมอภาคเท่าเทียมกัน สามารถนำความรู้ด้านอาชีพพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพที่สุจริต ด้านปรัชญา ให้โอกาสทางการศึกษาเพิ่มพูนปัญญาสู่อาชีพ ด้านอัตลักษณ์ ใฝ่ความรู้คู่คุณธรรม ทำอาชีพสุจริต คำขวัญ เรียนดีมีคุณธรรม พร้อมน้อมนำพัฒนาสู่อาชีพ ด้านของพันธกิจ 1. พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ 2. ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ 3. พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อสนองตอบความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับผู้เรียน ในส่วนของเป้าหมายของทางโรงเรียนมีดังต่อไปนี้ 1. ผู้เรียนมีทักษะอาชีพตามมาตรฐานการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ 3. โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ตอบสนองความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับผู้เรียนได้มีความรู้คู่คุณธรรมและทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ 4. โรงเรียนมีระบบการจัดการศึกษาที่เอื้อต่อการจัดการศึกษาพัฒนาอาชีพ 5. โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือ และการประสานงานที่สนับสนุนการจัดการศึกษาพัฒนาอาชีพ ตราประจำของทางโรงเรียนพัฒนาวิชาชีพคุณความดี เป็นลายโปร่ง และเป็นรูปวงกลมสองวงซ้อนกัน ภายในวงกลมเป็นสัญลักษณ์ผ้าพนมมือหมายถึงการพนมมือใช้ในการอธิษฐานภาวนาเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสัตย์ซื่อและความภักดีที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม้กางเขนหมายถึง เป็นสัญลักษณ์ของความรักความเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงมีต่อมนุษย์ทุกคนทุกเชื้อชาติทุกศาสนา สามารถเข้ามาศึกษาเล่าเรียนได้ ชื่อโรงเรียนเป็นภาษาไทย ด้านล่างเป็นชื่อของทางโรงเรียนอักษรภาษาอังกฤษ สีประจำโรงเรียน คือสีฟ้าและขาว สีฟ้าหมายถึง ความสงบสันติ และความจงรักภักดี ส่วนสีขาวหมายถึง จิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ไม่มัวหมอง อักษรย่อของทางโรงเรียนพอพานวอแหวนคอควาย ด้านอาคารสถานที่ทางโรงเรียนพัฒนาวิชาชีพคุณความดี มีอาคารสถานที่อย่างเหมาะสมและเพียงพอต่อการดำเนินการของโรงเรียนดังต่อไปนี้ อาคารหนึ่ง เป็นอาคารเรียน4ชั้น สำหรับใช้เป็นอาคารอำนวยการ และจัดการเรียนการสอนนอกจากนี้ทางโรงเรียนยังจัดสวัสดิการและบริการที่พักอาศัยในรูปแบบห้องพักสำหรับนักศึกษาที่อยู่ห่างไกล โดยแยกเป็นหอพักชายและหอพักหญิงดังนี้ อาคาร2ใช้เป็นอาคารเรือนนอนนักศึกษาหญิง และห้องพักสำหรับครูหญิง อาคาร3เป็นอาคารเรือนนอนสำหรับนักศึกษาชาย โดยมีอาจารย์กำกับดูแลที่พักอาศัยให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทางโรงเรียนยังมีอาคาร4ที่ใช้เป็นโรงอาหารไว้บริการสำหรับครูบุคลากรและนักศึกษา การจัดหลักสูตรการเรียนการสอน หลักสูตรที่กำหนดไว้ในช่วงแรก คือหลักสูตรวิชาการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งในปัจจุบันสัดส่วนประชากรผู้สูงวัยได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว ซึ่งการดูแลผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องเอาใจใส่ทั้งในเรื่องของสุขภาพร่างกายและสุขภาพของจิตใจ การที่ทางโรงเรียนพัฒนาวิชาชีพคุณความดีได้เปิดหลักสูตรวิชาการดูแลผู้สูงอายุเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้เรียนรู้ถึงวิชาการดูแลผู้สูงอายุได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกายและสุขภาพของจิตใจ ซึ่งนักศึกษาที่จบการศึกษาในสาขานี้ สามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันในด้านของการดูแลผู้สูงอายุ และสามารถนำความรู้ไปพัฒนาเป็นอาชีพได้อีกทางหนึ่ง หลักสูตรวิชาการประกอบอาหาร เป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่ทางโรงเรียนได้เปิดทำการเรียนการสอน ซึ่งในปัจจุบันสายอาชีพนี้นับว่ามีภาพลักษณ์ที่ดีและมีรายได้ที่สูง แต่ในการจะประกอบอาชีพเชฟได้นั้น จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในสายงานอาชีพ ซึ่งต้องผ่านหลักสูตรของทางสถาบันที่จัดสอน โดยทางสถาบันที่จัดสอนส่วนใหญ่ จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ทางโรงเรียนพัฒนาวิชาชีพคุณความดี โดยการนำของดร.สตีเฟน ไซฟงลี ซึ่งได้เล็งถึงความสำคัญ และต้องการเปิดโอกาสให้เด็กที่ขาดโอกาสในการศึกษาได้เรียนรู้และนำไปพัฒนาเป็นวิชาชีพต่อไป โดยทั้งสองสาขาวิชา ผู้เรียนได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีและการฝึกหัด หรือฝึกปฏิบัติเบื้องต้นในสถานศึกษาแล้วระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นก็เปิดโอกาสให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ได้สัมผัสกับการปฏิบัติงาน เพื่อให้นักศึกษาได้เกิดทักษะ ประสบการณ์ เกิดการเรียนรู้ และการแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดของตนเองได้ ตามสาขาที่นักศึกษาเลือกเรียน นอกจากจะมีการจัดกระบวนการเรียนการสอนตามหลักสูตรที่กำหนดไว้ในช่วงแรก คือหลักสูตรวิชาการดูแลผู้สูงอายุ และหลักสูตรวิชาประกอบอาหาร ทางโรงเรียนยังจัดให้มีการสอนเสริมคุณธรรม จริยธรรม ตามแนววิถีคริสตศาสนา และสอดแทรกประสบการณ์ด้านภาษาต่างประเทศให้แก่นักศึกษา ได้แก่ ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ รวมถึงส่งเสริมนักศึกษาให้เรียนรู้วิชาการสามัญ ในระบบการเรียนรู้ของการศึกษานอกโรงเรียน หรือกศน.ในการจัดการศึกษาโรงเรียนได้มุ่งเน้นให้นักศึกษามีความรู้ดีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์ เพื่อนำไปสู่ส่วนหนึ่งของทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพของชาติ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิ คณะกรรมการบริหาร คณะกรรมการบริหารภายในโรงเรียน ครูผู้สอน รวมถึงบุคลากรทุกฝ่ายงาน มีความเชื่อในพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะทรงนำและจัดเตรียมพันธกิจของทางโรงเรียนให้แก่เด็กและเยาวชน ให้ได้รับความรู้พร้อมกับความสามารถไปประกอบอาชีพได้อย่างแท้จริง ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะเราคิดว่าเราทำสิ่งใดได้ด้วยตนเอง แต่การทำได้นั้นมาจากพระเจ้า ตามที่มีถ้อยคำได้บันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 กล่าวว่า ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ในพระองค์ ผู้ประทานพละกำลังแก่ข้าพเจ้า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสถิต และทรงอวยพระพรให้กับทุกท่านตลอดไป